ครับสวัสดีครับผมปราโมทย์ซอฟต์แวร์นะครับมีคำถามจากเพื่อนๆเข้ามานะครับว่าโปรแกรมเนี่ยใช้งานยากไหมนะครับผมเลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อตอบคำถามว่าโปรแกรมที่ผมทำระบบเนี่ยการใช้งานไม่ยากเลยนะครับจากประสบการณ์ที่ผมได้ เขียนระบบงานให้กับบริษัทหรือองค์กรต่างๆนะครับผมมีการแนะนำการใช้งานให้กับพนักงานหรือเจ้าของธุรกิจนะครับที่ผ่านมานะครับไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปีนะครับ การเรียนรู้ต่างๆด้านการโปรแกรมและแนะนำการใช้งานต่างๆเนี่ยยังไม่มีใครเลยนะครับที่ เรียนรู้หรือได้รับข้อมูลแล้วทำไม่ได้นะครับตรงนี้ให้ท่านสบายใจได้เลยนะครับเพราะว่า ตัวผมเองก็คอย support ในเรื่องของข้อมูลนะครับคอย support ในเรื่องของ ไอ ที นะครับว่าอุปกรณ์ที่ท่านท่านใช้ร่วมกับตัวโปรแกรมเนี่ยหากมีปัญหาหรือว่าติดขัดยังไงนะครับผมคอยให้ข้อมูลให้คำปรึกษาแล้วก็คอยแก้ไขปัญหาเบื้องต้นให้กับท่านอยู่นะครับให้ท่านสบายใจได้ให้ท่านใช้งานแบบยาวๆนะครับเหมือนหลายๆท่านที่ใช้ระบบที่ผมจะทำให้นะครับใช้กันจน เปลี่ยนเครื่องคอมพิวเตอร์ไปหลายเครื่องแล้วนะครับเพราะว่าในระบบของ ที่ผมได้จัดทำก็มีทั้ง standalone หรือคือเป็นใช้เครื่องเดี่ยวๆนะครับในการทำงานหรืออาจจะเป็นระบบแลน นะครับบางท่านก็เปลี่ยนปรินเตอร์นะครับนะครับเปลี่ยนปรินเตอร์ก็คือไปตามอายุแต่ส่วนใหญ่ที่เราคอยดูแลให้คำปรึกษาอยู่ก็ใช้งานอย่างคุ้มค่านะครับทีนี้ในเรื่องของการใช้งานที่ง่ายด้วยระบบเมนูภาษาไทยแล้วนะครับ ฟังก์ชันต่างๆนะครับในโปรแกรมเองก็ ไม่ซับซ้อนผู้ใช้ก็เรียนรู้ได้ง่ายแล้วก็สามารถถ่ายทอดเพื่อนๆร่วมงานได้อย่างสบายนะครับเพราะว่ามันไม่ซับซ้อนแล้วก็มีความเข้าใจในระบบการทำงานทุกวันอยู่แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะช่วยนะครับ ช่วยในเรื่องของ เสริมศักยภาพของธุรกิจของเราให้มี คุณภาพหรือมีศักยภาพที่สูงขึ้นนะครับทำให้มาเสริมในเรื่องของพนักงานด้วยนะครับที่สามารถที่จะ เรียนรู้ในเรื่องราวของ สินค้าที่เราจำหน่ายในร้านแล้วก็เกี่ยวกับเทคนิคต่างๆหรือข้อมูลของสินค้านะครับเจาะจงขึ้นไปได้นะครับเพราะว่าการทำงานต่างๆเนี่ยมันต้องสัมพันธ์กันนะครับ ต้องสัมพันธ์กันแล้วก็มันทำให้เสริมในเรื่องของพนักงานหรือผู้ที่ทำงานด้านนี้โดยตรงนะครับฉะนั้นเนี่ย นะครับฉะนั้นเนี่ยผู้ใช้นะครับหลายๆท่านเลยที่ผมได้ แนะนำแล้วก็ ให้คำปรึกษานะครับก็บอกเหมือนกันหมดเลยนะครับบอกว่าใช้ไม่ยากนะครับใช้ไม่ยากผมเลย มาเอาคำเหล่านั้นนะครับแล้วก็คำบอกกล่าวเหล่านั้นมาบอกเพื่อนๆนะครับต่อนะครับท่านไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับ ผู้ที่กำลังหาโปรแกรมไปใช้ในสำนักงานนะครับก็ท่านก็ติดต่อมาได้เลยนะครับตรงนี้เราคอยดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับที่ตัวผมเองก็พยายามสอบถามนะครับว่า เป็นยังไงนะครับการลงทุนใน โปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือว่าซอฟต์แวร์ที่ผมได้จัดทำเนี่ยนะครับคุ้มหรือเปล่าหรือแพงไปไหมนะครับเพื่อจะให้ลูกค้าเนี่ยนะครับคุ้มค่าที่สุดนะครับผมพูดอยู่เป็นประจำนะครับว่าตัวโปรแกรมที่ผมทำเนี่ยนะครับให้ลูกค้าได้ใช้งานอย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับคำตอบที่ได้ก็ทำให้ผมยิ้มอยู่ตลอดนะครับว่าเขาบอกว่าคุ้มคุ้มเกินคุ้มนะครับผมฟังแล้วบางทีสบายใจมากเลยนะครับผมทำให้เขาเนี่ย ไม่เครียดนะครับในเรื่องของการทำงานเขามีความสุขในการทำงานแล้วก็ทำให้ธุรกิจของเขาเนี่ยนะครับพัฒนา นะครับพัฒนาธุรกิจนะครับแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดและขยายสาขาได้นะครับวันนี้ก็เลยมาบอกเพื่อนๆนะครับต่อต่อกันนะครับแล้วว่า เมื่อใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ผมได้จัดทำแล้วนะครับรับรองเลยว่าหนึ่งง่ายสองคุ้มนะครับแล้วช่วยบอกต่อๆให้ผมด้วยนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามหรือไปดูใน YouTube ก็ได้นะครับดูข้อมูลย้อนหลังดูข้อมูลย้อนหลังหากต้องการข้อมูลข้อมูลเพิ่มเติมหรือโทรมาที่ผมโดยตรงก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ หก หนึ่ง สาม สาม เก้า นะครับ อย่าลืมหรือจะแอดไลน์ก็ได้ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด เจ็ด สาม นะครับเข้าไปแล้วส่ง ข้อมูลมานะครับผมจะ โทรกลับไปหรือทักทายท่านไปนะครับจะให้ข้อมูลอย่างเต็มที่นะครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ